วันนี้ก็ตื่นเต้นสนุกนะคะ เพราะว่าเป็นเกมแรกของเรา แล้วก็เป็นเกมแรกของสัปดาห์แทบจะเป็นเกมแรกของทีมชาติเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เล่นกับน้องๆ แล้วก็ดีใจที่น้องใหม่เข้ามาในทีม แล้วก็เริ่มเป็นหงส์ตัวแรกเลย ก็รู้สึกว่ายินดีแล้วก็ภูมิใจในตัวเขาด้วย จริงๆเขาก็เขาก็ออกตัวแล้วบอกว่าเขามี young player เยอะ มีตัวเล่นตัวใหม่เยอะ แล้วก็บางตัวเขาก็ไม่ได้มาอะไรเงี้ยเขาก็เอาตัวตัวเก่าของเขามาพยุงทีมเหมือนกัน เขาก็ออกตัวไปแล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอ่าถามว่าเราสู้ได้ไหมเราก็สู้เต็มที่ เพราะตัวเราเองก็เหมือนกัน เราก็มีเหมือนกัน ทุกคนก็อาจจะบอกว่า เออเราอาจจะสู้ได้มากกว่านี้ แต่จริงๆเกมเนี้ยดีมากเลยนะคะ เกมเนี้ยดีมากแล้วรู้สึกว่าทุกคนอะถามทุกคนเลยว่าเป็นยังไงเป็นไงน้องๆรู้สึกดีมากรู้สึกแบบ รู้สึกแบบสนุกมากค่ะ เราไฟท์กันดีมากอะไรอย่างเงี้ย ตุรกี อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วสำหรับตุรกีก็เขาก็ออกตัวแรงเหมือนกันหมายถึงว่าเขาก็ออกตัวว่าเขามีเด็กใหม่เข้ามา แล้วเราก็เห็นด้วยว่าหลาย ๆ ตัวหลักเขาก็ไม่ได้มาอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามีโอกาสค่ะมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะเราก็สู้เต็มที่แล้วเขาเองก็น่าจะมาเต็มที่เหมือนกันเขาก็น่าจะส่งตัวที่ดีที่สุดนะตอนนี้ของเขาลงมาเหมือนกัน เราก็คิดว่า น่าจะสนุกค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามชมและเชียร์พวกเราได้นะคะ แล้วก็ยังไงก็เชียร์พวกเรากันเยอะๆนะคะ ถ้าใครอยากมาที่สนามที่ปักกิ่งนะคะ เชิญเลยค่ะ